อยู่เซเว่นไทยตอนนี้ <laughs> เอ้า มาได้ใช้
สบายดีสบายดี
จะมาเซเว่นใช้เดี๋ยวนี้
ข่อยมาเซเว่นไทย
เออบ่แม่นว่าเซเว่นลาวนี่ ฮะ คนไทยบ่มาเปิด
แม่น
เอ้า
อยู่ลาวแต่ว่า
ปั๊ม ปั๊มไทยบ่น่ะ
ความไทยปตท
เออที่เธอบ่ไหวบ่ไหวแบบนี้อ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนก่อนพี่น้องเนาะอยู่กับช่องจานโอลิ
ป๊าด
Channel อีกแล้วพี่น้อง <laughs> แฮ่แฮ่
บ่ธรรมดาเนาะ
ฮะ ไปกินน้ำเย็นๆเป็นอะไร
ไปไปไป
สิเลี้ยงเองนะมื้อนี้
เมาลีสิเนี่ย
เพราะว่าเขามาเข้าเซเว่นไทย
ขอบคุณขอบคุณ
ไปไปไปลุกมามันฮ้อนแห้งนี่ไปเบิ่งจะฮ้อนแห้งนี่
ไปไป
มีรถเจ้าจะคันอยู่ว่ารถงามๆจอดแถวนี้
บ่มีแหละ
<laughs>
อยากได้อยู่ข่อยก็ได้
เจ้าเชื่อบ่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
ไส โอ้เวลาเพิ่น เพิ่นกั้นมวยคนข้ามบ่มาใช้โซ่บ่
ฮะ เพิ่นกั้นไว้เวลารถเสียหลักมาล่ะบ่
โอ
บ่ให้
้
อันนั้นเด้
บ่ให้มันเลยเข้าไปเนาะ
บ่ให้เลยเข้าไปห้านเพิ่น
โอ้ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะ
แม่นไปไปไป อ๋อคืออยู่ไทยบ่พ่อน้องเพชร
คือขนาด
ฮะ
คือขนาดเหรอ
ไปไปไปเข้าไปเบิ่งเนาะ รถก็มีแต่รถไทยบ่จักนี่ <laughs> รถลาวรถลาว เอาเขาเอิ้นเจ้านะฮะ
เขาพูดเป็นหยัง เอ้ย
จะไปหาเห็ดพ่อน้องแพท พอจะซ้ำขึ้นสวรรค์เนาะ นี่นี่นี่
ของไทยบ่
ละ หกหมื่น มีแต่ ของก็ค่อนข้างจะราคา สมควรอยู่เนาะ
แม่
วางนั่งบ่ดิ
วางนั่ง
ไปไปไปเอามาแล้วจะมานั่ง สาวเซเว่น พ่อน้องแพท เจ้าจัดของบ่
โดย
อ๋อผู้ชายเซเว่นนี่ว่าม่วนได้ เซเว่นเชโน เบิ่งไอ้ทายรูปแน่ อ๋อ นี่แหละเป็นตะเข้าอยู่เซเว่นแบบนี้ เห็นได้
เห็นผู้สาวงามบ่ได้เนาะ
บ่ได้ได
บ่ได้เจ้าต้องได้ถามดูเนาะ
เซเว่นไทยมาเปิด ต้องงามเอาเอาอะไรกินอะไรล่ะ มันเชื่อปะ
สปอนเซอร์หรือใช่สปอนเซอร์
เน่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 สปอนเซอร์ของ
อิหยัง
ของลาวของลาวหรือของไทยสปอนเซอร์
หมูน้อยชนกัน
<laughs> เคยกินอยู่บ่งูน้อยชนกันนะ
บ่เคย
เอาเอาเดี๋ยวมาเบิ่งว่า ราคาที่เท่าไหร่เนาะ อืมสิบเอ็ดพัน
สิบเอ็ดพัน
เออถูกอยู่ไหน ห้านเฮาอยู่ห้านพลสว่างนะสิบสอง
แม่น
วางเขานั่งเด้ไป
แม่น
วางเขาลบพล เออ
เอาสำนี้เนาะ
เจ้าอยากย่างกายผู้สาวอยู่หั่น เห็นผู้สาวแน่บ่ได้
อ่าโอเคคุณคือมาเติมผัดน้ำ
ไปจ่ายกัน โอ้เย็นเลยเนาะพ่อน้องแพทย์
เนี่ยเย็น
เพิ่นเพิ่นปิดอยู่นี่เพิ่นปิด
ดีเนาะ
เพิ่นบ่ยิงอยู่นี่ ฮู้ๆทั้งนั้น
ต้องรอคิวเนาะ
เจ้าต้องรอคิว รอคิวเด้อ อันนี้นี่ กรุณาเข้าคิว
โอ้
ไปทางนั้นหรอปะ เออ ไข่เองพี่น้องเนาะเซเว่นไทยนี่ไข่เอง อยู่นี่ก็เป็นปั๊มปตท อันนี้ก็เว้าว่าไทยของไทยของไทยนี่ก็คือแบรนด์ของไทยเพิ่นละมาเปิดพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังเปิดวางใดได้มัน เพิ่นกำลังเปิดห้านกาแฟนี่เพิ่นกำลังเปิดวางเบาลีใหญ่มานี่แหละ แต่กี้ก็เป็น เป็นห้วยห้องหนองคลองบึง <laughs> พอดีป่ะฮะ
พอดี
<laughs> แล้วสิแทนเด้อเลี้ยงก่อนเด้อ
เนาะ ไป
อ๋อเด้อ เอากินก่อนกินก่อนแล้วค่อยสิจังสิย่างไปรีวิวเด้อ
แม่น
เด้อพ่อน้องแพทย์เด้อ แล้วค่อยสิย่างไปรีวิว
อยู่ไส
เอ้าค่อยสิถามเจ้าเป็นไดคือมักเข้าเซเว่นไทย
โอ้
มันเย็นบ่หรือว่าได
เข้ามามันเย็นน่ะนะไผมาก็ต้องอยากแวะอยากแวะหั้นนะ
สาวเซเว่นได้งามบ่เอาแล้ว
งาม เข้ามาเพิ่นก็ถามว่าได้รับหยังบ่เพิ่นว่านะ
เอาเทียบกับห้างทั่วไปนี่ว่าม่วนบ่
ม่วนขนาด
ฮะ
ม่วนไดเข้าเซเว่นน่ะ
ม่วนกว่า
ม่วนกว่ากัน
ม่วนอ่ะ
แม่นเอากินเย็นๆก่อนเนาะ
มีแต่ผู้หน้าขาวเป็นแว่นอยู่เด้ เพิ่นบ่เอาบ่คนคนเว้าบ่ม่วนน่ะ
บ่เอา
เอาแล้ว ว้าแต่มีแต่รถงามๆอยู่ข้างนอกกันเลย
เดี๋ยวงามๆเดี๋ยวค่อยขายให้เด้อ
ขายให้ขายให้
โอ้
เสียงดังคักแท้
ดังคักแท้พี่น้องเอ้ย
ต้อง
มีฟรีบ่นี่ บ่มี
เอ้าแต่สปอนเซอร์นี่ของลาวบ่นี่เบิ่งดูอ่านเบิ่งดู ภาษาลาวเอ้า
สปอนเซอร์
ของไทย
ของไทยบ่
อืมนี่เด้
โอ้เครื่องดื่มเกลือแร่
ของไทยบ่
ของไทย
<laughs> เอาเอาพี่น้องเนาะกินก่อน นี่ล่ะพี่น้องเนาะมันฮ้อนแฮงก็เลยเข้ามาอันนั้นมากับเพื่อนมื้อนี้พี่น้อง เพื่อนแพทย์พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยอากาศร้อนแรง
บ่เมื่อบ่ บ่เมื่อบ่ดำนา
บ่แล้วอากาศร้อนเลยนี่
เป็นจังไดจ้ะ
ค่ำก่อน
<laughs>
<laughs> เออ
ทำประจานตัวเอง แทนเงินพอลูกแพทย์ก่อน
เจ้าจ่ายบ่
แม่นเจ้าออกคนละครึ่ง
อ๋อครึ่งหนึ่งเนาะข้อยเนาะ
เออเจ้าออกสองพัน
สองพันครึ่งหนึ่ง <laughs> โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณ
ออกคนละครึ่งพี่น้องเนาะ นี่ละ
ใจเบาลิพี่น้องเอ้ยเลี้ยงสปอนเซอร์
มื้อนี้ มื้อนี้ก็ มากินสปอนเซอร์เนาะพี่น้อง
แม่น
เซเว่นไหนเซเว่น
เซเว่นไทย
เซเว่นไทย
ปตทเซโน
บ่ได้ บรรยากาศคืออยู่ไทยเลยถ้าเข้ามานี่
แม่น
ถ้าเข้ามาเขตนี่เป็นยังจังหวัดใดดันปตทนี่มันเป็น
รถก็หลายเดะ นี่นี่แหละ
รถรถลาวบ่รถลาวมันนั่นนะ
รถลาวมันหั้งหลายคือรถอยู่ไทยเดะ
เออ โตโยต้า ไทยได้หมักอันนี้นำจากไทยได้นี่
อืมนำจากไทย
พอลูกแพทย์รถนี่ส่วนมากนะนำเข้าจากไทยเลย
อ๋อ
รถต่างประเทศแต่ว่านำเข้าจากไทยเพราะว่าส่วนมากนี่สิเป็นรถย้ายพ่วง แม่นบ่
โดย
รถแบบ ย้ายพ่วงนี่นำเข้าแบบใดเอ่ย
บ่รู้คือกันนะ
ลักมาบ่
ก็บ่ดอก
ซื้อมาเนาะแต่ว่าซื้อมาแล้วแล้วมาย้ายเอาเนาะ
แม่นบ่ได้มาประกอบอยู่ลาวเดะ
เออจ้ะ
ถ้าศูนย์อยู่ลาวแบบมา ใช้เดิมอิหยังแบบอยู่ลาวหั้นนะมันอันนั้นเนาะ
เราว่าลักมา
บ่ตำบ่ปิ้นอะนะ
แม่นแม่นแม่น กินเบิดแล้วบ่เจ้าเดี๋ยวนี้
ยัง
เออเอาไว้ก่อนกินเทื่อละน้อย
อ้าย
อืม วัดเตอร์หลอดไฟ แม่ ตู้เย็นก็สิเสียค่าไฟเดือนเท่าไหร่น่ะ
เป็นตื้อ
เจ้าเบิ่งในตู้เย็นน่ะ เครื่องของนี่ครบเนาะ ครบบ่เจ้าวะ
ครบ
อ๋อ
คักเนาะ
อยากได้ทำอยากได้เซเว่นเด้ข่อย
<laughs> เสียค่าไฟไหวอยู่บ่ล่ะ
บ่ไหวดอกจักเดือนเท่าไหร่เนาะ
อืมหนักเติบเลยข้อยว่า
เออ
เสียค่าไฟนี่
พลัง
ถามเพิ่นดูฝรั่ง
อ่ะเว้าบ่เป็น
ฮะ
เว้าพลังบ่เป็น
อยู่
นะพี่น้องเนาะกินนั่นแล้วก็เดี๋ยวสิ พาเลาะ ครบพี่น้องเนาะคือไทยเลยแหละ คือกันกับไทย เอาแม่กระป๋องมานะพ่อแพทย์
ฮะ
เอาแม่กระป๋องมานะ
เอาไป ขายบ่
อ่า
<laughs>
ทิมเนี่ยเด้อกันว่าเอานะ ใช้มีถังขยะได้อยู่ในจะเก่า
บ่มีบ่ไปถิ่มอยู่นอก
เออขนมพี่น้องนะ ครบ มีเนี่ยแถวนี้ เจ็ดพัน เจ็ดพัน แพงอยู่พี่น้องเลยเนาะจากห้าพันเป็นเจ็ดพัน น้ำดื่ม เบียร์นี่อ่ะ เบียร์ลาวนะสิบเอ็ด เบียร์เขียว สามพันเบียร์เขียวป่องยาว ขนมนี่ ครับ ว่า มันฮ้อนบ่คนจึงเข้ามาหลายแท้เนาะ
อืม
ฮ้อนบ่
ผมไม่เห็นนะนี่เขาเลื่อนใน TikTok นะเป็นตาย้าน จะเบิ่งนี่
เอ ไอ เฮ้ย
แง่ คือเรามีเหตุการณ์นี่นะ
โอ้มันก็บ่ไหวขนาดนั้นดอก
เนาะ อ้าว
แม่น
จะอย่าหาอย่าหลง
เฮ้ย ไปไปออกนะเอ้าชื่อแม่นี่
<laughs>
รถนี่
อิหยัง
รถจระเข้ มอเตอร์ไซค์
คนที่รถแห่
ไป
นี่หนังอันนี้
คือกันให้ดิ
คือกันแฮง
หาแม่มาตอนลูกอ่ะ
เอาอย่างไร
เด้เนี่ยเอาขนม
บ่หรอก
ออกไปป่ะเนี่ย
ปะ
ว่าสินะไอติมพะแพทนะ
กินเบ็ดได้
อ๋อเดี๋ยวได้กลับบ้านกลับซองแล้วช่วงห้าบาทนี่
เฮ้ย
เห็นป่ะ
อ๋อ
ไปไหน
เย็นแห้ง จะเบิ่งแน่นี่น่ะคือแบบคือคืออยู่ไทยเนาะ
คืออยู่ไทย
รถจอดเรียนกันนะนี่นะ
รถเยอะคืออยู่ไทย
แม่น
ปั๊มกับปั๊มไทย
ฝั่งไทย
อ๋อเถอะ เมื่อได้ป่ะนี่เมื่ออยู่ลาว ดับหน้าพี่น้อง
เมื่อดับหน้าพี่น้อง
ไป กลับบ่ป่ะนี่
ครับ เหนื่อย
เมื่อเนาะ
เหนื่อย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการบัดนี้ไปพี่น้องกลับเด้อพี่น้องบ้านนี้
สบายดีพี่น้อง ครับละพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเนาะบ่าวลีก็มาฮอดอันทุ่งไร่ตรงหน้าแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปไว้ถ่ายอย่างไรพี่น้องเนาะถ่ายเซเว่นให้เบิ่งก็ซื่อ บ่ได้มีเจตนาอีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะมีแต่ว่าฝากพี่น้อง เป็นกำลังมกกำลังใจให้บ่าวลีแน่พี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งช่องบ่าวลี Channel หรือว่าช่องจานโอ Channel ก็เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องอยู่ไสก็ได้กว่าทุ่งไร่ทุ่งนา ลงมาฮอดแล้วโดยเศร้าห่มก้อนพี่น้องเนาะถ่ายจบคลิปตัดคลิป บ่าวลิก็ขอตัวก็เด้อฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องเนาะสบายดี